เค็มมาก ใส่น้ำปลาร้าไปเยอะ เค็มปี ข่อยละงึดหลาย นึกว่าแต่กระปุกเกลือข่อยเหี่ยใส่ มาเด้อพี่น้อง ลุกลุกลุก อืม อืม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  อืมอืม แซ่บ แซ่บแห้ง ลูก Spicy dip. Tell you what, so yummy. Coming, coming. Come to join with me. แซ่บคักมาเด้อ อืม อืม บรอกโคลีลวก ตักข้าวมากก็จะกินแต่ผัก It's um chili dip. Ah, tell you what, very nice and spicy. อืม กินแบบไม่เกรงใจอ่ะ แน่เห็นไหมล่ะ Egg like spicy dip dip in here. อืมอืมอืม พี่น้องเอ้ย โอ้ยแสบแห้ง โอ้ยแสบ อืม มาเด้อ คำใหญ่โพดเลยนี่ อ่าบรอกโคลี แจ่วบองกับโอ้ยเข้มหา อืม โอ้แซ่บคักพี่น้องมา บ่ค่อยถนัดกินโชว์ปานใดโดนโดนเทียมาเด้อ อืม บอกเลย Boiling broccoli healthy healthy มาก มามา อือหือ อืม มามา อืม บอกว่าเข้ม แต่ก็ตักใส่ตักใส่ มามา So good. So good. Come and join with me. โอ้แซ่บแฮง Very nice. อืม บอกเลยคำคำ